ถ้าโรงงานอุตสาหกรรมใช้หุ่นยนต์แทนมนุษย์ได้เนี่ยต้นทุนค่าแรงก็จะถูกมาก เหมือนกับที่อีลอน มัสก์เคยพูดว่าถ้าเราทำหุ่นยนต์ที่สามารถผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมาเองได้เมื่อไหร่ มีทุกอย่างแบบอุดมสมบูรณ์มากในราคาที่ถูกมาก ยังไงมันก็จะเข้าสู่ยุคหุ่นยนต์ Unitree เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตหุ่นยนต์ที่มีราคาถูก ราคาตัวประมาณ 20,000 US ดอลลาร์นะครับ แรกๆมันก็ต้องเข้ามาแย่งงานมนุษย์นั่นแหละ แต่สุดท้ายผมว่ามนุษย์ก็น่าจะปรับตัวได้อยู่ดี สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประเทศจีนนะครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าวันก่อนเนี่ยผมไปเดิน เที่ยวที่ประเทศจีนมาที่ตลาดนัดนะครับ แล้วผมก็ได้เห็น หุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่เป็นหุ่นยนต์หมานะครับ ที่มันจะช่วยสำหรับช่วยถือของสำหรับ แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าเนาะ แล้วผมก็เห็นว่ามันน่าสนใจมาก วันนี้ผมก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับบริษัทเนี่ยที่ทำหุ่นยนต์เนี่ยว่ามันชื่อบริษัท Unitree นะครับ วันนี้ผมก็อยากมาเล่าสิ่งต่างๆที่ผมได้ไปศึกษามาเกี่ยวกับบริษัท Unitree นะครับ Unitree เนี่ยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาได้ตั้งแต่ปี 2017 นะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ แข่งกับบริษัทที่มีชื่อว่า Boston Dynamics ของอเมริกานะครับ บริษัท Unitree เนี่ยเป็นบริษัทหุ่นยนต์ของประเทศจีนนะครับ ที่เน้นผลิตหุ่นยนต์4ขานะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์ที่หลายๆท่านอาจจะเคยเห็น ก็รูปร่างคล้ายๆหมา อันนี้มันยังเป็นแบบเริ่มต้นอยู่นะครับ ก็คืออาจจะทำอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าบริษัทเพิ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2017 เพิ่งเริ่มในการพัฒนาหุ่นยนต์ที่จะมาช่วย ในการเป็น personal assistant ก็คือช่วยในสิ่งต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์นะครับ ก่อตั้งโดยนายหวังซิงซิง ก็เป็นวิศวกรหุ่นยนต์นะครับ บริษัทมีจุดเด่นในการผลิตหุ่นยนต์สี่ขาที่มีราคาถูกของ Unitree เนี่ยจะ ราคาประมาณ 30,000 ดอลลาร์ 20,000 ดอลลาร์ ก็อาจจะประมาณ 600,000 ถึง 1 ล้านบาทนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากฝั่งอเมริกาที่บริษัทที่กำลังดังตอนนี้ก็คือ Boston Dynamics ซึ่งจะผลิตหุ่นยนต์คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่อาจจะมีฟีเจอร์ที่มากกว่า เพราะเขาเปิดบริษัทมานานกว่า ราคาของเขาก็อาจจะอยู่ที่แพงกว่านี้หลายเท่า 5 ล้านถึง 10 ล้านนะครับ จุดเด่นของ Unitree ก็คือหุ่นยนต์สี่ขาที่มีราคาถูก แต่ก็เพิ่งเริ่มพัฒนาได้ไม่นานตั้งแต่ปี 2017 ปี 2017 บริษัท Unitree ได้เปิดหุ่นยนต์ตัวแรกที่มีชื่อว่า Unitree Laika Go นะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นที่ผมที่เห็นมันนี่แหละ ราคาตัวประมาณ 20,000 US ดอลลาร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ทุกคนได้เห็นนะว่าที่ผมเห็นมามันเป็นยังไง มันก็สามารถวิ่งมาทักทาย คนแล้วก็แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันก็มีคนใช้จอยสติ๊กนะครับบังคับอยู่ก็บังคับหุ่นยนต์ให้ไปทักทายคนเดินเท้าแล้วก็สามารถช่วยแบกของแล้วก็อาจจะช่วยขายของได้ด้วยก็คือเวลาคนมาเล่นกับหุ่นเขาก็ดูสินค้านะครับว่าเฮ้ยไอ้หุ่นนี้มันแบกอะไรอยู่แล้วมันมีอะไรขายบ้างแล้วก็ปี 2021 ก็ได้เปิดตัวหุ่นยนต์ Unity Go 1 อันนี้เป็นรุ่นที่ราคาประหยัดมากเลยเพราะเป็นรุ่นที่2รุ่นราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 1,600 ดอลลาร์เองสามารถวิ่งได้เร็วพอๆกับมนุษย์นะครับและปี 2022 2023 ก็ได้เข้าสู่ตลาดหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์เดี๋ยวก็จะมีรูปขึ้นให้ดูเพิ่งปี 2 ปีนี่เองครับที่ผลิตหุ่นยนต์คล้ายๆของ Tesla นะครับก็คือหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์แล้วก็สามารถเดินสามารถทำอะไรได้คล้ายๆมนุษย์แต่ตอนนี้มันก็ยังทำอะไรได้ไม่มากอาจจะวิ่งได้กระโดดได้เดินได้นะครับการพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ยผมว่ามีความสำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะตอนเนี้ยเป็นยุคของ AI Rush ก็คือทุกบริษัทเนี่ยต้องเข้ามาในตลาด AI แข่งการพัฒนา AI แล้วผมคิดว่านะถ้าตลาด AI อ่ะพัฒนาได้ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะที่ AI มันสามารถตอบคำถามได้ 100% หรือว่าช่วยตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับผมคิดว่าแต่ถ้ามันฉลาดกว่านี้อีกหรือว่ามันสามารถคิดวิเคราะห์ได้ดีกว่านี้อีกอ่ะแล้วถ้ามันสามารถเอาไปใส่ในหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ได้เนี่ยมันก็จะมีความสามารถคล้ายมนุษย์มากแล้วมันก็จะสามารถทำให้เรามาช่วยงานมนุษย์ได้ในสิ่งต่างๆมากมายเลยครับทั้งทางด้านอุตสาหกรรมเนาะสำคัญที่สุดคืออุตสาหกรรมถ้าโรงงานอุตสาหกรรมใช้หุ่นยนต์แทนมนุษย์ได้เนี่ยต้นทุนค่าแรงก็จะ ถูกมากค่าแรงก็คือไม่ต้องใช้มนุษย์อ่ะก็คือซื้อหุ่นยนต์มาตัวละ1 ล้านแต่ใช้ได้ไปเลย5 ปี10 ปีหลังจากนี้ก็ผมคิดว่าโลกจะไปในทิศทางนี้นะก็คืออีกสักอาจจะประมาณ10 ปีอ่ะ10 ปี AI พัฒนาแล้วก็ฮาร์ดแวร์ในเรื่องของหุ่นยนต์พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นและสามารถทำแทนมนุษย์ได้เนี่ยค่าแรงก็จะแทบไม่ต้องใช้ละในโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่างานต่างๆงานบ้านงานล้างจานถูพื้นดูแลหมาหรือว่าอะไรต่างๆ Security ความปลอดภัยก็อาจจะใช้หุ่นยนต์เข้ามาแทนเยอะขึ้นและทำให้ สินค้ามันราคาถูกขึ้นนะผมคิดว่านะผมไม่ได้คิดว่ามันจะมาแย่งงานมนุษย์ขนาดนั้นมันก็มาแย่งงานนั่นแหละแต่ข้อดีของมันก็คือเราจะผลิตสินค้าได้ราคาถูกลงและเหมือนกับที่อีลอน มัสก์เคยพูดว่าถ้าเราทำหุ่นยนต์น่ะที่สามารถผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมาเองได้เมื่อไหร่มันก็จะเหมือนสแปมหุ่นยนต์ออกมาเรื่อยๆโดยที่ค่าแรงถูกไม่ต้องใช้คนคอสมันก็ถูกในการที่จะผลิตหุ่นยนต์ตัวใหม่หุ่นยนต์ตัวใหม่ที่ผลิตออกมาก็มาผลิตหุ่นยนต์อีกก็อาจจะผลิตหุ่นยนต์อย่างอื่นหุ่นยนต์ไปทำผลิตรถผลิตไปสร้างบ้านหรือไปทำอย่างอื่นได้เหมือนมีคนเคยบอกว่ายุคต่อไปยุคอาจจะเป็นรุ่นลูกผมเนาะจะเข้าสู่ยุค abundance ก็คือมีทุกอย่างแบบอุดมสมบูรณ์มากในราคาที่ถูกมากเพราะว่าเราใช้หุ่นยนต์ผลิตทุกอย่างเราอาจจะมีบ้านหลังนึงไม่กี่บาทหรือว่ามี สินค้าต่างๆใช้มีโทรศัพท์ iPhone มีโทรศัพท์ Samsung ใช้ในราคาแบบ 1,000-2,000 เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนการผลิตมันแทบไม่มีแล้วหุ่นยนต์ผลิตหุ่นยนต์เองเอาหุ่นยนต์มาทำผลิตอย่างอื่นคนทำอาชีพอะไรก็อาจจะได้เงินเดือนสูงอาชีพที่ต้องใช้คนที่ยังเหลืออยู่แรกๆมันก็ต้องเข้ามาแย่งงานมนุษย์นั่นแหละแต่สุดท้ายผมว่ามนุษย์ก็น่าจะปรับตัวได้อยู่ดีเพราะว่ามนุษย์ก็ต้องปรับตัวไปตามเทคโนโลยีเนาะยังไงเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยเรามียุคของอินเทอร์เน็ต rush ก็คือยุคประมาณ 2000 ถึง 2010 2009 ก็คือยุคของอินเทอร์เน็ตคือทุกคนเข้ามาทำอินเทอร์เน็ตแข่งกันทำเว็บไซต์และยุคต่อไปก็เป็นยุคของสมาร์ทโฟน แอปแทบทุกบริษัทก็เข้ามาทำแอปในสมาร์ทโฟนกันแต่ยุคเนี้ยมันเป็นยุคของ AI เนาะแต่ละบริษัทก็พยายามแข่งกันเรื่อง AI ทุกคนก็ตลาดหุ้นเรื่อง AI ก็ขึ้นที่หายไว้วอดหมดแต่ยุคต่อไปเนี่ยเมื่อ AI มันพัฒนาถึงจุดหนึ่งอะ ยังไงมันก็จะเข้าสู่ยุคหุ่นยนต์ซึ่งบริษัท Unitree เนี่ยก็มีโอกาสเพราะว่าเขาเริ่มมาก่อนเนาะก็เหมือน Tesla เขาก็เริ่มมาก่อน แล้วก็มี Boston Dynamics ก็เป็นหลายปีแล้วก็มีอยู่ 3-4 บริษัทแล้วก็มีสตาร์ทอัพต่างๆที่ทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์ผมก็คิดว่าบริษัทพวกนี้ในอนาคตอาจจะเป็นผู้นำทางด้านการผลิตหุ่นยนต์ humanoid ที่จะมาช่วยงานมนุษย์นะครับแล้วก็มีเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยสำหรับ Boston Dynamics หรือ Tesla ที่เขาเคยเปิดตัวหุ่นยนต์ของเขามาแล้วซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำได้ขนาดนั้นแล้วหรอที่ให้หุ่นยนต์มาเสิร์ฟอาหารแล้วก็มายืนคุยมาโชว์มายืนเล่น ก็เห็นหลายๆคนบอกว่าเป็นมีคนบังคับผมก็คิดว่าอาจจะมีคนบังคับจริงๆเพราะว่ามันเก่งมากนะของ Tesla ที่เขาเปิดตัวของเขามาต่อไปก็ Unitree เนี่ยเขาก็เพิ่งพัฒนาได้ 2-3 ปีเนาะก็อนาคตก็อาจจะได้เห็นของจีนที่มีราคาถูกลงแล้วก็ ทำให้แบบทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นส่วน Boston Dynamics เนี่ยเขาก็อาจจะพัฒนาไปอีกทิศทางหนึ่งก็คือหุ่นยนต์ที่แบบช่วยเหลือหรือว่าหุ่นยนต์ที่มีความ advance ขึ้นมาหน่อยที่ไม่ใช่แบบ ทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้ ที่ผมจะมาเล่าวันนี้ก็บริษัท Unitree ก็เป็นบริษัทที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าอีกสัก10ปี5ปีถึง10ปีเนี่ยทุกอย่างมันลงตัวผมก็อาจจะได้เห็นบริษัทนี้เจริญเติบโตในทางด้านการผลิตหุ่นยนต์เนาะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ